ดูดิ หน้าที่ปกป้องก็จะทำ นะเพราะเพราะเพราะขนม เพราะขนมเท่านั้นเอง เออแค่ขนมเนี่ยหยุดหย่าศึกได้เลยเออ นั่นนะเลี้ยงขู่ก่อน แต่ คนเราเนี่ย <laughs> เพราะความโลภความอยากกินนี่แหละ ทำให้หน้าที่ปกป้องเนี่ยมันลดถอยลงไปเดี๋ยวพอกินเสร็จก็ดูอะ
เดี๋ยวเอานี่ยัดปากต่อ
<laughs> ไปดูอะ อืม เดี๋ยวค่อยดูเขากินเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เอานี่กินต่อ
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูนะขนลุกขนพองอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวค่อยดูปิดปิดตาดีๆลูกปิดตาดีๆ <laughs> ยื่นไปยื่นไปดีๆโอ้ย
เห็นไหม
เพื่อขนมเพื่อขนมแต่ก็ยังไอ้นี่อยู่นะไม่แน่นะเดี๋ยวบินนะ
ว่าขนม ยังพองอยู่ เมื่อกี้ก่อนได้ชิ้นนี้ไปมันพองอยู่
อย่า ขู่ขู่ให้ออก ออกก่อนให้น้องกินสบายใจก่อนอ่าโอเคออกแล้วออกไปออกไปพูดอะไรพูดอะไรเข้ามาใหม่ดิ
เอาขนมปังต่อ
อะไร ออกไปให้เขาออกไปก่อน ใช่ ออกไปแล้วลูกควิกควิกควิกแล้ว โอเค นี่ถ้าเขาใส่ยาพิษเนี่ย ถ้าเขาใส่ยาพิษเนี่ยหมดเลยนะจะบอกให้ ชอบจริงๆขนมปังเนี่ย อ่ะ แก้ว <laughs>